ได้เร่งรัดในการที่จะดูแลในเรื่องของ ความผิดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับคนร้ายข้ามชาตินะฮะเรื่องเกี่ยวกับบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะฮะซึ่งเมื่อเช้าก็เห็นมีข่าวหลายช่องได้นำเสนอไปนะครับในการกระทำผิดเกี่ยวกับบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะและในเรื่องของการ ปราบปรามนะการกระทำผิดเกี่ยวกับยาการตรวจสอบนะจนกระทั่งเมื่อวานเมื่อวานได้พบความผิดปกติเกิดขึ้นที่บริเวณ ไทยพาณิชย์นะใกล้ๆกับสำนักงานใหญ่นะซึ่งเป็นเครื่องกดเงินตู้ เอ ที เอ็ม นะ จึงได้ไปทำการเฝ้าสังเกตดูนะจึงพบว่านะ มีผู้ต้องสงสัยนะขณะนั้นเป็นผู้ต้องสงสัยนะเป็นชาวต่างชาตินะ กำลังกดเงินนะแล้วก็กำลังใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์อยู่นะหลังจากนั้นจึงได้ขอเข้าทำการตรวจสอบนะจึงพบว่านะ ผู้ต้องสงสัยรายดังกล่าวก็คือตัวมิสเตอร์ ลัสลานลาฟาลิฟนะอายุสามสิบเจ็ดปีสัญชาติยูเครนที่ประสาทนะ ประเภทสองเคตามีนนะไฟไฟไว้ในความคุ้มครองโดยอนุญาต
ผู้ต้องหาชาวยูเครนก่อนหน้านี้พบว่าการเดินทางไปเกาหลีไปไต้หวันเนี่ย เป็นกระบวนการที่
เป็นการประชาสัมพันธ์ผลการปฏิบัติงานสื่อมวลชนท่านใดมีข้อซักถามเรียนเชิญนะครับ